สวัสดีนะคะ คุณครูแล้วก็นักเรียนทุกท่านนะคะ โควิดช่วงนี้นะคะ เราต้องหยุดเชื้อช่วยชาติอยู่บ้านนะคะ แล้วก็ตุนเสบียงกันไว้ในบ้านทำอาหารทานเองนะคะ หรือว่าหาอาหารใกล้ๆตัวโดยที่เราปลอดเชื้อ แล้วก็ไม่ไปแพร่เชื้อให้คนอื่นด้วย ถ้าเรารู้สึกว่าเรายังไอหรือว่าเรามีไข้เราควรจะกักตัวอยู่บ้านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทวนวิชาไวโอลินนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเหยียดไม้ตรง ถือไว้ถือไม้โปนะคะ เหมือนถือแก้วน้ำเลยนะง่ายๆนะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางตรงกัน นิ้วชี้กดไวโอลินอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้เรียกว่าท่าเทแก้วน้ำเป็นการบริหารนิ้วมือเราเอง ต่อไปนะคะ เราจับไวโอลิน อันนี้ต้องเป็นคนที่สามารถจับได้คล่องแล้วนะคะ หรือว่าถ้าเป็นเด็กนะคะ ก็ต้องฝึกใน สามทับสี่ อันนี้คือไซส์มาตรฐานคือ สี่ทับสี่ นะคะ เหยียดตรง แนบที่ลำคอเรานะคะ เราเริ่มมาที่สาย A ก่อนละกัน สีขนานกันระหว่างหย่องกับ fingerboard นะคะ สาย D สาย G ไล่ลงมา ลา สาย E สายไวโอลินมีทั้งหมดสี่สายนะคะ ประกอบด้วยสายซอน เร ลา มีนะคะ G D A E นะคะ คราวนี้ครูแอมจะมาสอนฝึกเพลงซูซูกิเล่มหนึ่งก่อนละกัน ฝึกหัดเบื้องต้นนะคะ อันนี้เด็กๆต้องเล่นเป็นกันอยู่แล้วเนาะ ซูซูกิเล่มหนึ่งนะคะ